คุณเอกคะขี้ผึ้งทาแผลมันคืออะไรคะทำไมต้องใช้ทุกคนเลย
เธอจะทำตาเธอจะทำจมูกเธอจะดึงหน้าเธอจะลดขนาดหน้าผากเธอจะทำโครงหน้า3จุดเธอจะได้ขี้ผึ้ง เพราะว่าแผลภายนอกทั้งหมดให้ใช้ขี้ผึ้งทา ขี้ผึ้งเนี่ยมันเป็นยาที่มีเนื้อสัมผัส ข้นๆมันๆมักจะใช้เป็นยาป้ายหรือยาทาผิวหนังยาทาบนไหมบนแม็กเพื่อ รักษาอาการอักเสบมันมี ผสมยาแก้อักเสบอยู่ค่ะนะเป็นยาฆ่าเชื้อนี่แหละป้องกันการติดเชื้อส่วนประกอบหลักของตัวขี้ผึ้งก็จะเป็นสารให้ความชุ่มชื่นนะคะเช่นปิโตรลาทัมแล้วก็สารต้านอาการอักเสบคอมไบเข้าด้วยกันนะคะมียาปฏิชีวนะหรือสเตียรอยด์แล้วรู้ไหมว่าหมอยังใช้ขี้ผึ้งป้ายตาคนไข้ก่อนผ่าตัดด้วยเพราะก่อนผ่าตัดอะค่ะต้องใช้ยาสลบถูกไหมคะพอจะใช้ยาสลบเนี่ยมันตัวขี้ผึ้งตัวนี้มันป้องกันปัญหาได้หลายอย่างหนึ่งก็คือป้องกันภาวะตาแห้งเมื่อคนไข้ได้รับยาสลบอะค่ะจะไม่สามารถกระพริบตาได้ตามปกติเปลือกตาก็อาจจะปิดไม่สนิททำให้กระจกตาสัมผัสกับอากาศเป็นเวลานานเกินไปทำให้ตาแห้งค่ะถัดมาก็คือลดความเสี่ยงในการติดเชื้อที่ตาค่ะการใช้ยาป้ายตามักจะมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรียค่ะช่วยลดอาการอักเสบการติดเชื้อจากสภาพแวดล้อมในห้องผ่าตัดค่ะถัดมาก็คือการป้องกันการบาดเจ็บจากเทปปิดตาค่ะแพทย์มักจะใช้เทปปิดตาในระหว่างการผ่าตัดค่ะเพื่อป้องกันการเปิดตาแบบไม่รู้ตัวของคนไข้การป้ายยาตัวขี้ผึ้งก่อนเนี่ยจะช่วยลดการเสียดสีระหว่างเทปกับผิวเปลือกตาค่ะโดยทั่วไปยาตัวนี้นะคะก็จะเป็นสารที่ให้ความชุ่มชื่นหรืออาจจะเป็นส่วนผสมของยาปฏิชีวนะหากมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อค่ะสรุปก็คือคุณหมอก็จะใช้ตัวขี้ผึ้งเนี่ยป้ายตาก่อนที่จะผ่าตัดนะคะแล้วก็ยังมีขี้ผึ้งที่สำหรับทาแผลต่างๆหลังจากผ่าตัดด้วยค่ะแล้วนอกเหนือจากการป้ายตาก็คือจะต้องทาตามแผลต่างๆที่เคยบอกไปอีกคลิปหนึ่งนะคะทำไมจะต้องทาขี้ผึ้งตามไหมตามแม็กตามทุกจุดทุกจุดไหมจมูกไหม ที่หัวที่แม็กที่ลดขนาดหน้าผากอะไรอย่างเงี้ย3สาเหตุที่จำเป็นนะคะที่จะต้องทาขี้ผึ้งให้ครบ 7-14 วันตามที่คุณหมอสั่ง1ขี้ผึ้งจะช่วยป้องกันการติดเชื้อค่ะเพราะว่าไหมเป็นสิ่งที่แปลกปลอมอยู่บนผิวนะคะเชื้อโรคก็เกาะได้ง่ายขี้ผึ้งก็จะช่วยคุมเชื้อแล้วก็ลดอาการติดเชื้อค่ะขี้ผึ้งยังช่วยลดอาการอักเสบแล้วก็บวมแดงค่ะตัวยาแก้อักเสบในขี้ผึ้งก็จะช่วยลดอาการระคายเคืองทำให้แผลไม่ช้ำแล้วก็ไม่แดงเกินไปค่ะขี้ผึ้งช่วยสมานแผลให้แผลหายเร็วขึ้นแล้วก็แผลสวยขึ้นค่ะความชุ่มชื่นจากการทาขี้ผึ้งฆ่าเชื้อเนี่ยจะช่วยทำให้ไหมไม่ตึงแผลสมานเร็วแล้วก็ตัดไหมได้ตามวันเวลาที่คุณหมอ set up ไว้ค่ะแล้วก็ช่วยลดโอกาสการเกิดรอยแผลเป็นด้วยค่ะ